สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เสียสละเงินมาเป็นสมาชิกของช่อง การสมัครสมาชิกรายเดือนเพื่อสนับสนุนช่องด้านการเงิน เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์มาทดสอบและผ่าพิสูจน์ เมื่อสมัครสมาชิกของช่องแล้ว สิทธิพิเศษคือการตอบคำถามจะตอบให้ก่อน ผมจะรู้ได้จากเครื่องหมายเหล่านี้ สมาชิกใหม่จะเป็นสีเขียว หลังผ่านไปหนึ่งเดือนก็จะเป็นสีฟ้า หลังผ่านไปสองเดือนก็จะเป็นสีเหลือง หลังผ่านไปหกเดือนก็จะเป็นสีส้ม หลังผ่านไปสิบสองเดือนก็จะเป็นสีแดง หลังผ่านไปยี่สิบสี่เดือนก็จะเป็นสีแดงออกส้ม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เสียสละเงินสนับสนุนช่องรายเดือน สวัสดีครับ